คลิปนี้เราจะมา Unbox Future Card Buddyfight X U B ศูนย์ สาม กัน มาแล้วนะครับผม อันนี้เป็นชุดการ์ดสำหรับ Chaos โดยเฉพาะแล้วก็รวมเอา flag อื่นๆอีกมากมายนะครับ เป็นการ์ดเสริมนะครับ มีแบบละหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดสุ่มหลังกล่องให้ด้วยนะครับ การ์ดสุ่มหลังกล่องมี เก้า แบบ เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ เอาละแกะกันเลยดีกว่า มาแล้วครับผมหน้ากล่องเราครับผมเป็น Ultimate Chaos Gear God Complete ไซส์ หมื่น ครับ แล้วก็ Power หนึ่งแสน โอ้โห มี skill Overkill Reboot ด้วยนะครับ เป็น Overkill รูปแบบใหม่ที่ เรียกได้ว่ากด Overkill ไปแล้ว แล้วค่อยมาใช้ Overkill Reboot ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ไซส์ หมื่น ลงยังไงเนี่ย เพราะว่า flag ของ Chaos เนี่ยเขาลงได้ก็คือไซส์ เก้าสิบเก้า นะครับผมแปลว่ามันจะต้องมี flag ที่ทำให้เราเล่น Gear God ไซส์ หมื่น นี้ได้นะครับผม อ่ะ นี่เลยนะครับ ตัว flag นะครับคือ Infinity the Chaos ครับ จะทำให้เราสามารถลง monster นะครับ ในสนามเนี่ยคือไซส์เป็น Infinity ครับ ก็คือไม่จำกัดนั่นเอง คุณจะลงไซส์ หมื่น คุณจะลงไซส์ หนึ่งแสน หนึ่งล้าน ถ้าเกิดมันมีก็ลงได้นะครับ ต่อมาอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องความสามารถกันก่อนนะอันนี้มินิรีวิวนะครับผมจะไม่ได้เจาะทุกใบแต่ว่าจะบอกใบสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ความสามารถของเขาคือ call cost นะครับนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบที่มีคำว่า Gear God ในชื่อการ์ดลง drop นะไม่ต้องจ่าย gauge นะครับผมแค่เตะ Gear God ในสนามลง drop ไปก็พอครับผม ความสามารถนะครับผม Chaos Drain อ่ะอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ Chaos Drain คือเราสามารถ นำทำลายการ์ด monster ไซส์สามหรือต่ำกว่าของเราหนึ่งใบทำให้การ์ดนี้ยังอยู่ในยังอยู่ในสนามนะครับผมโดนตีตายแล้วก็ทำลาย monster ใบอื่นที่ไซส์สามหรือต่ำกว่าได้นะครับผมตัวนี้ก็จะยืนอยู่ยงคงกระพันในช่องกลางได้อย่างแข็งแกร่งนะครับผมมาดู skill Overkill Reboot กันดีกว่านะครับผมมีค่าใช้ skill ก็คือทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบระหว่าง main phase ของเราด้วยนะ ความสามารถคือ call monster ไม่เกินสามใบ จากช่อง drop โดยไม่จ่าย call cost จากนั้นหากเรามีพลังชีวิตสามหน่วยหรือต่ำกว่าพลังชีวิตเราจะกลายเป็นสิบหน่วยฟื้นพลังชีวิตไม่พอนะมีขุด ตัว Chaos เข้ามาโดยไม่ต้อง จ่าย call cost เลยนะครับผมก็คือปกติแล้วตัว Gear God เดิมเนี่ยมัน ถ้าถ้าชุบของมันน่ะชุบใน turn คู่แข่งอันเนี้ยชุบใน turn เราพร้อมบุกปิดเกมได้ทันทีครับโอ้โหสุดยอดนะครับ อ่ะดู flag กันนะครับ Infinity Chaos ครับ ตอนก่อนเริ่มเกมนะครับ ให้เรานำการ์ดใบนี้ Infinity Chaos เนี่ย เอาไปวางคว่ำไว้ใต้ The Chaos ครับนะเริ่มเกมไม่ต้องไปใส่ใน deck นะครับผมเอาไว้ใต้ตัว flag ได้เลยนะครับ flag Chaos นะครับผม เราสามารถใช้การ์ด Chaos ได้ และเราสามารถ call monster size รวมกันได้ไม่จำกัดนะครับผม ความสามารถอีกความสามารถนั้นคือ monster ทุกใบบนสนามเราที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่า ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถ และความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถด้วยนะครับผมก็คล้ายๆ The Chaos นะครับ การ์ดใบนี้นับเป็นการ์ดบนสนาม ไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่สามารถนำออกจากช่อง flag ได้ด้วย โอ้โห นะครับ และความสามารถไม่สามารถจะยกเลิก และการนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลางนะ เป็น flag ที่โจมตีได้นะครับ มี power หมื่น สาม cri แล้วก็ defense หมื่น นะครับผม ถ้าเกิดจะตีเขาเข้าก็ถ้าไม่ penetrate ตีช่องกลางแล้วก็มายิง life เรา แล้วก็จะมี defense หนาถึง หมื่น นะครับผม โอ้โห เรียกว่าเป็นการตั้งรับที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผม เป็น flag ของ Chaos อีกหนึ่งสายครับ ที่ทำให้เราได้ไซส์ Infinity นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะใช้ flag Infinity The Chaos ได้นะครับ เราต้องผ่านการ์ดใบนี้ครับ ก็คือการ์ดเวทมนต์นั่นเอง The Chaos Upgrade ความสามารถของเขาก็คือร่ายการ์ดนี้ได้ถ้า flag เริ่มต้นของเราเป็น The Chaos เท่านั้นนะ ต่อมาครับ หากช่อง drop เรามีการ์ดสิบใบหรือมากกว่า นำการ์ดที่คว่ำไว้ใต้ flag ของเราไม่เกินหนึ่งใบ เอามาหงายทับ flag ของเรา นำการ์ดที่มีคำว่า Gear God ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดเราขึ้นมือและจากกองการ์ดเราร่าย The Chaos Upgrade ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ ทีนี้ก็ <coughs> ร่ายเอาไว้ปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยน flag ของเราให้เป็น Chaos Infinity นั่นเองนะครับ เอ้ย Infinity The Chaos นะครับผม แต่ก็ยังได้ search การ์ดที่มีคำว่า Gear God ขึ้นมืออีกด้วยนะครับ ก็ตัวนี้แหละนะครับผมทำให้ต่อ combo ลงการ์ดไซส์หมื่นได้เลยนะ การเสริมต่างๆ สุดขี้โกงของ Chaos นะครับผม Gear Chaos Gear ครับ ใบนี้ทำให้เราจั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster บนสนาม จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือใบเดียวครับ โอ้โห ถ้าเรามี สี่ ช่องเต็ม เราก็จะจั่ว สี่ ทิ้ง หนึ่ง โอ้โห นี่ เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ ขี้โกงมากนะครับผม จั่ว สี่ ทิ้ง หนึ่ง ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น The Over Killer ครับ ใบนี้ก็จะเป็น เวทมนต์อีกหนึ่งใบนะครับ ที่เอามาเสริมให้กับ Chaos นะครับผม มีความสามารถก็คือเลือกใช้ความสามารถได้หนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็ไล่เจ้าเนี้ยได้ทีละครั้งเท่านั้น ความสามารถอย่างแรกครับ เลือก Chaos บนสนามเรา และจนจบ turn นี้เมื่อการนั้นโจมตีโดยไม่ใช่ Link Attack การโจมตีนั้นไม่ถูกยกเลิกครับ เป็นท่าปิดเกมสำหรับพวกที่มีการโจมตีหลายครั้ง มี penetrate เป็นต้นนะครับผมทำให้การโจมตีนั้นยกเลิกไม่ได้นะครับ เข้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ยังมีความสามารถเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ใช้นอก turn ได้ monster หนึ่งใบ บนสนามคู่แข่งได้รับ critical ลบสามอ่ะก็จะเป็นใบกันอีกใบหนึ่งที่ทำให้เวลาเราโดนรัวโจมตีเข้ามาแล้วครับ แล้วก็เขามี penetrate ที่รุนแรงอะไรอย่างนี้ทำให้ penetrate ไม่เข้านะครับผม เพราะว่า cri ลบสามนะครับ จะไม่สามารถสร้างความเสียหายตามค่า cri ได้นั่นเอง โอ้เป็นใบที่ดีนะครับผม Chaos Millennium การนี้บอกว่านำ Monster Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราขึ้นมืออ่านะครับผม จากนั้นถ้าบนสนามเรามี Chaos สองใบหรือมากกว่านำการ์ดใบสุดของเราสองใบนะครับ ไปที่ gauge ด้วย โอ้ ชาร์จ gauge ได้ด้วยนะครับใบเดียว และถ้าบนสนามเรามี Chaos สามใบหรือมากกว่าเราได้รับพลังชีวิตอีกสองหน่วยครับ ไล่ใบเดียวได้ความสามารถสามอย่างเลยนะครับผม โอ้ใบนี้ก็ถือว่าดีนะครับผม triple rare ด้วยนะครับ แล้วก็ Mini Gear God ก็ติดชื่อ Gear God นะครับผม อันนี้ข้ามใบครับ Mini Gear God ข้ามใบครับ เอามาถึงตัวสำคัญสำคัญกันบ้างครับผม มังกรผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโตเบต้าใบนี้สำคัญกับ deck Chaos ตรงที่ตัวเขามีความสามารถในการหาการ์ดนั่นเองนะครับผม ความสามารถคือเมื่อการนี้เข้าสนามเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบเพื่อนำเวทมนต์ Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดนะครับใช้ความสามารถนี้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn แน่นอนนอกจากเราจะถมหลุมได้แล้วเรายังสามารถหาเวทมนต์ นะครับในการใช้ในแต่ละสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็น The Chaos Upgrade หาขึ้นมือเพื่อจะเปลี่ยน flag ของเรานะครับจะ จาก The Chaos เป็น Infinity The Chaos หรือจั่วเพิ่มนะครับ Chaos Gear ก็ยังดีนะครับผมหรือถ้าเราจะชาร์จ gauge อ่ะอย่างใบเมื่อกี้นะครับผมเราก็จะสามารถทำได้นะครับนะสนามเราเยอะอยากจะชาร์จ gauge แล้วก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ยังได้หยิบ Monster Chaos ขึ้นมืออีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าใบนี้สำคัญกับ deck มากๆนะครับผมก็จะแนะนำเป็นใบๆไป ต่อมาใบนี้ก็สำคัญครับโค้ดการกัดกร่อนที่ สามร้อยสิบห้า Machining Chaos Dragon เราสามารถ call การ์ดเจ้าเนี่ยได้แค่ turn ละใบนะครับผม เพราะว่ามันเก่งมากมันก็เลย call ได้แค่ turn ละใบอ่ะ เก่งยังไงมาดูครับเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเปิด ใบบนสุดจากกองการ์ดเราห้าใบครับแล้วก็นำการ์ดที่มีคำว่าโค้ดการกัดกร่อนหรือ The Chaos Upgrade ในชื่อการ์ดรวมกันไม่เกินสองใบขึ้นมือนะครับลงมาที่เหลือลง drop โอ้ก็คือถมหลุมนะครับผมแล้วก็เลือกหยิบการ์ดได้ด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถใช้การ์ด The Chaos Upgrade ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราได้ถมหลุมแล้วก็เราได้หยิบการ์ดขึ้นมือนะครับในการลงเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นลงมาแล้วก็ได้โค้ดกัดกร่อนหยิบตัวเองก็ได้หยิบเวทมนต์อัปเกรดต่อได้แล้วก็ถมหลุมที่เหลือนะครับผมทำให้เราไล่ The Chaos Upgrade ได้ง่ายมากๆอ่า หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อเราเป็น flag Infinity the Chaos เราก็จะมีการ์ดเสริมเหล่านี้เพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราเก่งแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง ใบนี้ก็ช่วยถมหลุมอีกเช่นกันครับ มีความสามารถเมื่อเข้ามาสู่สนาม เมื่อแล้วก็นำใบบนสุดของกองการ์ดของผู้เล่นทุกคนนะครับ ลงช่อง drop สองใบนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge เท่ากับจำนวน monster ที่ลงช่อง drop ในความสามารถนี้ด้วยนะครับผมถมกองชาร์จ gauge กรณีที่โม่เจอ monster นะครับผมต่อมาครับเมื่อเราเป็น Infinity the Chaos แล้วนะครับ เมื่อตัว Infinity the Chaos โจมตีนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบอ่าก็คือ flag ตัวนี้แหละ ตอนโจมตีเพราะมันโจมตีจากช่องกลางนะครับจาก flag นะครับเป็น flag ที่โจมตีผ่านช่องกลางได้ แล้วก็จะได้ยิงถ้าตัวนี้อยู่ในสนามโอ้ง่ายได้ครับผม หลังจากที่เราเป็น Infinity the Chaos ตัวนี้ก็มีความสามารถอีกเช่นกันครับผม มาดูความสามารถกันครับ ตัวนี้ transform ได้ด้วยนะครับผม ความสามารถที่ใช้กับตัว Infinity the Chaos ก็คือ หากเรามีพลังชีวิต หก หน่วยหรือต่ำกว่า หรือ flag ของเราเป็น Infinity the Chaos ครับ monster ทุกใบบนช่องกลางเราบวกหนึ่งคินี่ไง ตรงที่ช่องกลางของเราถ้าเกิดเราฉีดพลังตีหลายรอบได้นะครับ ค่าคีหนักๆ penetrate เอยตัวนี้ก็ช่วยปิดเกมได้ดีครับ อืม นี่ ซึ่งมันเป็นโค้ดกัดกร่อนด้วยนะ เนี่ยที่ผมพูดพูดไปเมื่อกี้นะครับผม เป็นโค้ดกัดกร่อนหมดเลยนะครับผม นี่ก็โค้ดกัดกร่อนนะครับ ตัวนี้ก็เปิดหาได้ ก็ได้การ์ดฟรีนะครับ โค้ดกัดกร่อนอีกใบครับ This Chaos Prism ตัวนี้ทำให้การโจมตีค่อนข้างดุมากๆสำหรับตอนที่เราเป็น Infinity the Chaos ครับ อืม มาดูกันครับ ความสามารถของการ์ดนี้บอกว่าการ์ดนี้บนสนามจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง อ่า อึดนะครับ ต่อมาครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากเรามีพลังชีวิต เจ็ด หน่วยหรือมากกว่า หรือ flag ของเราเป็น Infinity the Chaos การ์ดนี้จะได้รับ Triple Attack นะ ถ้าเกิดเรายืนช่องกลางนะครับ นะ มีตัวนี้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น Triple Attack ตัวนี้เชียร์คีให้ช่องกลาง อ่า มีสามคีโอ้โห เรียกว่าตีปิดเกมอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดกัดกร่อน ก็เป็น deck Infinity the Chaos ที่แข็งแกร่งอีก deck หนึ่ง อ่ะ เรามาดูการ์ดอื่นๆกันบ้างนะครับผม อย่างการ์ดใบนี้ของ Hero World ก็จริง แต่ว่าเขาอยู่ทั้ง Chaos อยู่ทั้งร้อยอสูร ความสามารถก็แข็งแกร่งไม่แพ้การ์ดอื่นๆเลยนะครับ ความสามารถที่สำคัญสำคัญก็คือเขาเป็น Dark Hero ด้วยอ่าเคาน์เตอร์ครับ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call การ์ดนี้จากบนมือ เข้ามาได้เลยนะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะ ช่องไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องโดดลงมาในช่องกลางแล้วนะครับ Dark Hero เมื่อโดดลงมาครับ เมื่อคราวนี้เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบที่มี defense หกพัน หรือต่ำกว่า โอ้ ลงมายิงฟรีนะครับ เหมือนกันจ่าย gauge เดียวเอง แล้วก็ Reuse ตัวเองได้ด้วยนะครับความสามารถคือเมื่อเริ่มต้น Final Phase ของผู้เล่นทุกคนนำการ์ดนี้ขึ้นมือ อ้าว ก็คือเข้าไปอ่าพอ Final Phase จริง ๆ แล้วอยู่ในช่วง Final Phase นะครับ พอมันขึ้นมือ แล้วมันก็เคาน์เตอร์ลงมาใหม่ใน Final Phase ได้นั่นเองนะครับผม เพราะมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ลงมายิงต่อได้นะครับผม แล้วพอ Final Phase คู่แข่งอันนี้ก็โดดออกมาได้ โอ้โห reuse ได้เรื่อยๆนะครับผมเก่งมากร้อยอสูรอีกใบครับ ที่เอามาช่วยเล่นในเรื่องของ Chaos ถ้าเกิดอยากเล่นร้อยอสูรนะครับ Chaos สายร้อยอสูรตัวนี้จะช่วยเร่งการ์ดบนมือได้นั่นเองนะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจั่วการ์ดเท่ากับจำนวน monster ร้อยอสูรบนสนามเรา หรือเราได้รับพลังชีวิตเท่ากับจำนวน monster ร้อยอสูรบนสนามอ่ามันนับตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลงมาได้จั่วแน่ๆหนึ่งใบ ยิ่งมีร้อยอสูรเยอะเราก็จะยิ่งจั่วการ์ดได้เยอะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายเผื่อใครอยากจะจัด deck แหวกแนวนะครับ เป็น Chaos ร้อยอสูรนั่นเองครับผม หาใบสำคัญสำคัญพูดต่อนะครับผมก็จะมีของเสริมเวอร์อื่นก็จะใช้ได้นะครับ หลากหลายมากๆนะครับผมอย่างตัวนี้เป็นเสริมมังกรผลึกได้นะครับผมพวก Prism Dragon ซึ่งตัวนี้มันจะลดไซส์ตัวเองได้ทำให้มีตัวตีที่แข็งแกร่งนะครับผมก็คือหากช่องกลางของเรามี monster Prism Dragon ใบอื่นที่มีไซส์สามนะครับไม่ใช่ตัวเองนะ ต้องเป็นใบอื่นนะครับ การนี้ที่ช่องซ้ายขวาลดไซส์ลง สาม ก็เหลือไซส์ศูนย์ <coughs> ทำให้เอาไปเล่น deck Star Dragon Bird ได้นะครับผม อีกความสามารถครับ เมื่อ monster ในช่องกลางเราถูกทำลายนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็สร้างความเสียหายให้พลังชีวิตคู่แข่งอีกหนึ่งหน่วยนะครับผมเกิดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn มีโอกาสด้วยนะครับ ก็เสริม Prism Dragon ได้แม้ว่าจะเป็น Chaos ก็ตาม ก็เอาไปเสริม deck อื่นๆได้นะครับผม เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับกล่องชุดนี้ ของเสริม Duel Golem อ่าวันนี้มี Overkill นะครับผม ก็จะเป็น Duel Golem ตัวใหม่ที่มี Overkill ให้ใช้นะครับผมความสามารถของเขาก็คือ Overkill คือจ่ายหนึ่ง gauge ระหว่าง main phase ของเราจนจบ turn นี้เมื่อ Duel Golem บนสนามเราโจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย ตัวนี้มี Penetrate ถ้าจะให้ Duel Golem บนสนามเราโจมตีมันรวมทั้ง item ด้วย monster ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำลายการ์ดบนสนามของเขาอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น monster ตัวนี้ก็เลยเก่งมากๆนะครับผมในการเคลียร์บอร์ด แล้วก็เดี๋ยวค่อยโจมตีปิดเกมนะนับคีย์ที่เข้ากันอีกทีหนึ่งอ่าเก่งนะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์สองที่ลดไซส์ตัวเองได้นะครับ หากเราสวมใส่ item อยู่ไซส์การ์ดนี้จะลดลง หนึ่ง ก็จะเหลือไซส์หนึ่งก็เอาไปเล่นกับ Duel Golem ได้นะครับสวมใส่ item มี Overkill ให้กดด้วย แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเก่งเลยแหละ นะครับ ก็คือ skill Chaos Power เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคนทำลาย monster ช่องซ้ายหรือขวาของคู่แข่งหนึ่งใบ ยิงฟรีนะครับ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคน ของเราก็ได้ยิงหนึ่ง แล้วก็ turn เขาพอเขาเข้า Attack ก็จะยิงหนึ่งโอ้ใบนี้ถือว่าเก่งมาก แล้วก็มันไม่ได้จำกัดด้วยนะครับ ว่ามันจะเกิดกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้ามีเจ้านี่หลายใบเวลาเราเล่น Chaos ก็ดีนะครับ แล้วก็จะยิงซ้ายหรือขวาก็หายสองใบได้เลยอันนี้ก็เก่งมากนะครับผม ส่วน Overkill อ่ะมาดู Overkill กันนิดหนึ่ง นะครับจ่ายหนึ่ง gauge ระหว่าง main phase เรา เลือก monster เราหนึ่งใบจะจบ turn นี้ การ์ดนั้นได้รับ Penetrate และการโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ก็ Overkill ดูเหมือนเป็น skill แถมนะครับ จริงกด Overkill ของ Duel Golem ตัวอื่นจะดูแข็งแกร่งกว่า แต่ตัวเนี้ยมันมีความสามารถที่ทำลายการ์ดคู่แข่งได้ง่ายนะครับผมก็ถือว่าดี ของเสริม Duel Golem นะครับผมข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนะครับ ของ ยู บี ศูนย์ สาม ก็ขายวันที่ แปด นะครับ เดือนนี้แหละเดือนเมษายนนะครับผม ไอเทมใหม่นะครับ Duel Golem จิตเดือดดาลก็มาครับผมนะจิตเดือดดาลก็มาก็ยังคงความสามารถคล้ายเดิมนะครับ ก็คือการย้ายเป้ามาโจมตีตัวเองนั่นเองครับนะครับ เมื่อการ์ดคู่แข่งโจมตีก็ต้องมาตีมันนะครับ แล้วก็ยังมี skill counter ด้วย จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อครั้งต่อไปใน turn นี้ ที่การ์ดนี้จะถูกทำลาย ยกเลิกการถูกทำลาย แล้วก็ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับผม จ่ายพลังชีวิตแค่หน่วยเดียว ซึ่งพอมันไม่ถูกทำลายแล้วมันโดนตีมา มันสามารถสวนด้วยเพราะเขามี counter attack นั่นเองนะ เจ็ดพัน counter attack ก็ดีนะครับผม ของ Ancient World นะครับ ของเสริมเยอะทีเดียวครับ มีเวทมนต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ยัด soul เพิ่ม อืม เนี่ยนำเข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ตอนมันอยู่ หากการนี้อยู่ใน soul monster ทุกใบในสนามของเราจะไม่ถูกย้ายไปช่องอื่น อืม นะครับ เมื่อ monster ที่มีการนี้อยู่ใน soul ถูกโจมตีเราจะได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยอ๋อโอเค เอายัด soul ใครก็ได้นะครับผม ยัด Chaos ก็ได้ แม้ว่าจะไม่มี soul guard แต่ถ้าเจ้านี่อยู่ใน soul ก็ใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับ ยังไงมันก็ Chaos ก็มี Chaos Drain อยู่แล้วนะครับ การ์ดทำลายนะครับ อืม เวทมนต์ข้ามไปก่อนครับ จริงมีการ์ดสำคัญสำคัญหลายใบนะครับ ที่อยากจะพูดแต่มันกลัวคลิปจะยาวเกินไป อ่า พูดถึงคาตานะเวิร์กันบ้างครับ ยักษ์ลอบสังหารเป็น Chaos นะครับ แล้วก็เรียกว่า เอาไปเสริม deck ยักษ์ลอบสังหารได้ ง่ายดายมากใบนี้เก่งมากนะครับผมมาดูความสามารถกัน เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ การ์ดที่เลือกนั้นได้รับ power หกลบ หกพัน defense ลบ หกพัน critical ลบ สาม จนจบ turn ถ้าเอาไปเล่นกับ Chaos ที่เรียกนอก turn ได้ ก็สามารถลบ cri ได้ หรือตัวเองเนี่ยที่มันมี ambush เขาก็จะสามารถเข้ามาในสนามได้นะครับ ตอนที่ soul ในสภาพคว่ำของเราตก drop ไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเข้ามาได้นะครับ ลบ cri ลบ power ได้ แล้วก็มายืนช่องกลางได้ด้วย ต่อมา Overkill เป็นท่า Overkill ที่เก่งมากครับสำหรับยักษ์ลอบสังหารนะครับ Overkill คือ ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบในระหว่าง turn คู่แข่งนะครับนำการ์ดจากกองการ์ดเราไม่เกินสามใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ ในสภาพคว่ำหน้าและสับกองการ์ดของเราอ่าถ้าเป็นอยู่ในยักษ์ลอบสังหารเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ เอามายัด soul เพื่อทำ combo Ambush นั่นเอง โอ้ อันนี้ deck ยักษ์ยักษ์ลอบสังหารน่าจะชอบนะครับผม ซึ่งใบใบเสริมของเขาเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นเวทเสริมยักษ์ลอบสังหารอีกเช่นกันนะครับผม <coughs> ถอด soul หนึ่งใบในสภาพคว่ำจากการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบ เพื่อทำลายการ์ด monster ทุกใบนั้นบนสนามคู่แข่ง โอ้โหแรงมากครับ ใบนี้ เรียกว่าเราเสียแค่ soul เดียวนะครับทำลาย monster ทุกใบด้วยแล้วเป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหแรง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 ต่อมาอีกหนึ่งความสามารถครับ เมื่อการ์ดนี้ที่คว่ำหน้าอยู่ใน soul ของยักษ์ลอบสังหารบนสนามเราถูกนำลงช่อง drop ทำลายเวทมนต์ทุกใบบนสนามคู่แข่งโอ้ deck เวทมนต์เซตก็กระเจิงโอ้โหนี่วิถีโอนิวาบังโอ้โหแข็งแกร่งจริงนะครับนักรบกะโหลก Chaos อ่ะนี่ร้อยอสูรก็จะมีร้อยอสูรที่เป็น Chaos นะครับผม item ใหม่ครับสำหรับยักษ์ลอบสังหารเป็น Chaos ด้วย อันนี้ก็จะเล่นกับยักษ์ลอบสังหารได้ดีนะครับ เพราะว่าตัว Equip Cost ของเขาอะเอาการ์ดบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบเนี่ยเอาไว้เข้าเข้า soul การ์ดนี้ในสภาพคว่ำได้นะครับผมแล้วก็ตอนที่เขาโจมตีนะครับความสามารถมาดูกัน เมื่อโจมจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีเราสามารถถอด soul ได้หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เพื่อนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge เติม gauge ได้ด้วยถอด soul ได้ด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยมันตีผ่านช่องกลางได้นะครับผมก็ถือว่าดีมากนินจาน้ำ Chaos อ่าก็จะเป็นสายนินจาน้ำใครที่เล่นสายนินจาน้ำก็มีเก็บน้ำไม่ได้นะครับผมใบนี้ก็เสริมได้นะครับผมมี Shadow Dice แล้วก็เมื่อเราไล่ไล่เวทมนต์เราก็จะได้ gauge ด้วยไม่มีค่า call เพราะฉะนั้นก็เร่ง gauge ได้ดีมาก Ambush ยักษ์ลอบสังหารที่เอามาเสริมได้นะครับไซส์ศูนย์ตัวนี้เมื่อเข้ามาในสนามจากความสามารถของการ์ดก็ทำลาย monster บนสนามคู่แข่งที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าได้ก็ก็ดีนะครับผมยักษ์ลอบสังหารก็มีของเสริมเยอะนะครับอ่ะวิชานินจาน้ำอีกแล้วนะครับผม ของเสริมเยอะเลย อ้าว ต่อมาครับ มาดู Magic World กันบ้าง ใครที่เล่น deck โลกร้ายบอกเลยว่าชุดนี้ซื้อรวม deck แล้ว เราจะมีท่าคว่ำ flag ได้อย่างง่ายดายมาดูกันนะครับ ความสามารถของ Chaos Elchinius นะครับผม บอกว่าเมื่อเราร่ายเวทมนต์นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge เราได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย และสร้างความเสียหายให้กับพลังชีวิตของคู่แข่งอีกหนึ่งหน่วย อันนี้ก็จะเป็นการเร่ง gauge นะครับ เพราะว่า deck นี้ได้เวทมนต์ถี่อยู่แล้ว ซึ่ง Overkill ของเขาเหมาะสำหรับ deck โลกร้ายมากๆครับ มาดูกัน ทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบระหว่าง main phase เรา นำการ์ดเวทมนต์โลกร้ายไม่เกินสามใบที่ชื่อแตกต่างกันจากกองการ์ดเราขึ้นมือครับ แล้วก็สับกองการ์ดโอ้กดทีเดียวทิ้งมือหนึ่งใบเราจะได้การ์ดคืนมาสามใบนะครับผมซึ่งเป็นเวทมนต์แล้วก็ deck นี้เน้นเวทมนต์อยู่แล้วนะครับเพราะเป็น Magic World ทำให้เราสร้าง combo ที่จะทำ soul แล้วก็ใช้ท่าคว่ำ flag ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ ซึ่งเวทมนต์ที่เสริม deck โลกร้ายใบนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาให้นะครับผมใครที่หล่อเล่น deck โลกร้ายก็ชุดนี้ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าของเสริมเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับผมนี่ก็โลกร้ายอีกเช่นกันนะครับผมของเสริมของโลกร้าย นี่ก็โลกร้ายที่ขาดไม่ได้นะครับมาดูความสามารถกันทำไมถึงขาดไม่ได้ เมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งเราสามารถนำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul โลกร้าย แล้วก็จั่วหนึ่งใบโอ้โหนะครับเติม soul แล้วยังได้จั่วเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเติม soul ด้วยการ์ดใบนี้เกิดกี่ครั้งก็ได้เพราะฉะนั้นเราลงหลายใบแล้วก็ยัด soul จั่วยัด soul จั่วยัด soul จั่วเติม soul ได้เร็วมากๆแค่นั้นไม่พอเรายังสามารถใช้ท่าคว่ำ flag ได้อย่างรวดเร็วนะนี่ก็โลกร้ายโอ้โห บอกเลยว่าชุดนี้คุ้มมากๆจริงๆอ่ะต่อมาครับเรามาดู Legend World กันบ้างใครที่เล่นสายดาบเลวาทีนตอนนี้มีใบใหม่แล้วนะครับเป็นเลวาทีนเวอร์ชันอัปเกรดครับเลวาทีนซาเวจ Equip Cost ก็คือทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบเมื่อเราไม่มี monster บนสนามนะครับในการ Equip นะไม่ต้องจ่าย gauge นะครับ ต่อมาเมื่อเริ่มต้น Attack Phase เราเราสามารถสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษจาก Drop Zone หนึ่งใบโดยจ่าย Equip Cost โอ้โห เราเอาไอเทมนะครับที่เราทิ้งไปนะครับมาสวมใส่ได้เลยนั่นเองนะแทบไม่เสียอะไรเลย Overkill ครับ ทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบระหว่าง main phase สวมใส่ไอเทมไม่เกินสองใบจากกองการ์ดโดยจ่าย Equip Cost แล้วก็สับกองอันนี้ดีตรงที่เราเลือกการ์ดเอามาสวมใส่ได้เลยนะครับทำให้ combo เราแน่นอนกว่าดาบเล่มเดิมใบนี้จึงเก่งกว่าฟันธงนะครับเพราะว่า อ่า equip ใบอื่นๆที่จะมาสวมใส่เราไม่ต้องจ่าย gauge เพิ่มแล้ว โอ้โห นี่มันสุดยอดอวย deck ดาบจริงๆนะครับ ยังไม่หมดดาบอีกหนึ่งเล่มครับผม ฟาการักเดปิก้าใบนี้บอกว่าเมื่อโจมตี monster คู่แข่งทำลาย monster คู่แข่งที่โจมตีนั้นอ่าพลังน้อยแต่ตีไม่ว่า defense หรืออะไรก็แล้วแต่ทำลายทันทีครับ เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อสวมดาบนี้จากช่อง drop โดยไม่จ่าย gauge อ่าโดยไม่จ่าย Equip Cost นะครับ อันนี้คือ Equip Cost จ่ายหนึ่งหน่วย ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ใบนี้ Equip ทิ้งใบนี้ใบนี้ก็จ่ายหนึ่ง gauge เอามา Equip ได้เลย โอ้โห ก็ combo คู่กันได้เลยนะครับ อืม ง่ายดายนะครับ เสริมอีกแล้ววีรบุรุษนะครับผมเป็นการ์ดเซต ก็แน่นอนครับยังเป็น deck เรวาทีน การนี้บอกว่าเมื่อเราสวมใส่ item ทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบที่มีไซส์สองหรือสูงกว่านะครับ พอเราสวมดาบยิง อันนี้ของฟรีเลยนะครับ ต่อมายังมี skill counter ให้ใช้ด้วย เคาน์เตอร์บอกว่าเลือก monster คู่แข่งหนึ่งใบและเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop การ์ดที่เลือกเนี่ย critical ลบสองก็จะเป็นทั้งใบยิงและใบกันในใบเดียวกันแหมเป็นเวทมนต์ที่ดีมากนะครับผม ก็ deck วีรบุรุษเล่นได้ง่ายๆครับผม แล้วก็สวมใส่ดาบได้ดี ต่อมาเป็นใบเสริม ใบนี้ก็เป็น Chaos ที่เอาไปใส่ จริงๆใส่ flag Dungeon World ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาดีจริงๆ ตรงที่หยิบการ์ดอะไรก็ได้ที่เราเปิดนะครับ Cash Cost คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ดูการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดเราสามใบนำหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือไว้ใต้กองนะครับ ง่ายดายไหมง่ายดายนะครับผมก็ทำให้เราคุ้ย deck หาของมาได้อย่างง่ายดายแล้วก็อยู่ deck ไหนก็ได้นะครับ Dungeon World ก็ได้ Chaos ก็ได้ Chaos ก็น่าใช้ Dungeon World ก็ดีนะครับ อืมแล้วก็อ่ะเวทมนต์ของสายแทบกันบ้างนะครับ กับดักการนี้เป็นกับดักเป็น Chaos ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีความสามารถในการเล่น combo เกี่ยวกับ deck ที่เล่นกับกับดักครับ เพราะว่ามันติดคุณลักษณะกับดักทำให้เรามี deck ของเสริมที่ดีนะครับอีกอีกใบหนึ่งอืมอ่าเกียร์บัสอันนี้เป็นตัวเสริมกองทัพเทพจักรกลกองทัพเทพจักรกลอ่าโลกเก่าเก่งกว่านะครับ ข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> นี่ของเสริมพวกกองทัพเทพจักรกลเยอะอยู่นะครับผมอืมแล้วก็มีสายอื่นๆด้วยนะครับมังกรสุริยันก็มี แล้วก็อ่ะอันนี้การ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับผมปึ๊บเป็น The Chaos อ่ามี flag The Chaos ให้ด้วยนะครับผมมีสุ่ม ซึ่งการ์ดสุ่มมี เก้า แบบนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์รูปให้ดูแล้วกันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับอ่ะแล้วก็ดูกันไปนะครับ การ์ดเก้าแบบแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวจะแทรกรูปมาให้ดูครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ บัดดี้ไฟท์ X U B ศูนย์ สาม นะครับ Unbox ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงการ์ดที่น่าสนใจนะครับ ที่นำเสนอไปนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนร้านค้าด้วยนะครับผม ตามที่ ลิงก์ที่เราให้แนบไปเลยนะครับผมกดดูได้เลยว่าร้านไหนยังเปิดจำหน่ายอยู่บ้างนะครับผมในช่วงนี้ มีทั้งสั่งออนไลน์ก็ดี หรือว่าจะเป็นร้านการ์ดที่ยัง เปิดจำหน่ายหน้าร้านนะครับผม จำหน่ายแบบไหนแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อที่ร้านการ์ดได้เลยนะครับผม วางจำหน่ายย้ำอีกครั้งวันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ อย่าพลาด ชุดนี้บอกเลยว่า Chaos มาแรงจริงๆครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ